วัดร่องเสือเต้น ตั้งอยู่ในตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยตั้งอยู่ริมแม่น้ำกก ฝั่งด้านซ้าย ทางทิศตะวันออกของเทศบาลนครเมืองเชียงราย ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของวัดร้าง ได้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ และให้ชื่อว่า วัดร่องเสือเต้น เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในบริเวณบ้านร่องเสือเต้น จุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สุดก็คือ วิหารร่องเสือเต้น ซึ่งเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2548 แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2559 เวลาสร้างร่วม 10 ปี ถูกสร้างสรรค์ขึ้นโดยฝีมือของศิลปินชาวพื้นบ้าน นายพุทธากาบแก้ว หรือสลานก ศิษย์และลูกมือของอาจารย์เฉลิมชัย ผู้สร้างวัดร่องขุ่น ตัววิหารได้ถูกสร้างด้วยศิลปะแนวศาสนศิลป์ร่วมสมัย แฝงไว้ด้วยคติธรรมของพระพุทธองค์ นอกจากตัววิหารแล้ว ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี 5 พระองค์ ซึ่งมีความสูง 20 เมตร โดยยอดขององค์พระธาตุได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาด